เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมธงชาติไทยเราเนี่ยถึงเป็นลายเส้นสีแดง ขาว น้ำเงิน และใครเป็นคนออกแบบ สวัสดีครับ เวลาบอกเล่าพอดแคสต์นะครับ วันนี้นะครับ เราจะไปดูจุดเริ่มต้นของธงชาติไทยกันนะ เดิมทีเนี่ยประเทศไทยใช้ธงแดงเปล่าๆเลยนะ เป็นธงประจำชาติตั้งแต่สมัยอยุธยา ต่อมาเพิ่มรูปจักรและรูปช้างเผือกตามยุคสมัย การเกิดขึ้นของธงไตรรงค์นะครับ ในช่วงรัชกาลที่ 6 พ.ศ. 2460 ประเทศไทยต้องการธงชาติเป็นสากลนะ ที่ใช้ได้ในเวทีโลก พระองค์ทรงออกแบบธงใหม่ จะมีสีแดง สีขาว สีแดง สีขาว แล้วก็สีแดง รวมเป็น 5 แถบนะ ต่อมาพระองค์ทรงเพิ่มแถบสีน้ำเงินเนี่ยตรงกลาง เพราะเป็นสัญลักษณ์ของราชวงศ์จักรี และยังเป็นสีเดียวกับธงของชาติพันธมิตรในสงครามโลกครั้งที่ 1 คืออังกฤษ ฝรั่งเศส สหรัฐอเมริกา ความหมายของสีธงไตรรงค์เริ่มด้วยสีแดงนะครับ สีแดงก็คือชาติ หมายถึงประชาชน เลือดเนื้อที่ปกป้องแผ่นดิน สีขาว คือศาสนา ความบริสุทธิ์ ความดีงาม สีน้ำเงิน คือพระมหากษัตริย์ ราชวงศ์จักรี และความมั่นคง สรุปแล้วเนี่ยธงไตรรงค์จึงไม่ใช่แค่ผืนผ้าสามสี แต่คือสัญลักษณ์แห่งชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ที่รวมใจคนไทยไว้ด้วยกัน ครั้งหน้าที่เรายืนเคารพธงชาตินะ ลองนึกถึงความหมายที่ซ่อนอยู่ในแต่ละสี แล้วจะรู้ว่าธงผืนนี้มีค่ามากกว่าที่ตาเราเห็น หากท่านชอบพอดแคสต์แนวประวัติศาสตร์ ความรู้ทั่วไป หรือเรื่องเล่าต่างๆ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เราพบกันใหม่ครั้งหน้ากับเวลาบอกเล่า